สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูสวรรค์อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูสวรรค์จะมาเล่านิทานเรื่องปูกับงูนะคะ ปูกับงู อ้าวตัวละครมีกี่ตัวคะสองตัวนะคะ อ้าวการละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นานมาก มีปูกับงูเป็นเพื่อนกัน รักกันมาก สองคนนี้รักกันมากนะคะ แต่งูมีนิสัยเกเรชอบแกล้งเพื่อน ชอบทำร้ายคนอื่นทำให้เพื่อนเสียใจ สรุปแล้วคืองูมีนิสัยไม่ดีนะคะ เด็กๆอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะคะ ไม่ดีเลย แต่ปูมีนิสัย โอบอ้อมอารี แล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่นไม่ทำร้ายผู้อื่น สรุปแล้วคือมีนิสัยดี ไม่เกเร ไม่แกล้งเพื่อนนะคะ อย่างนี้นิสัยดีไหมคะ นิสัยดี แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ทั้งสองก็คุยกันว่า นี่ ปูก็บอกว่า นี่ เจ้างูจ๋า เจ้างูจ๋ามาช่วยข้าขึ้นจากรูหน่อยสิ ข้าขึ้นไม่ได้ ข้าเหนื่อย ข้าไม่มีแรง ข้าอยากไปหาอาหารที่มันอร่อยอร่อยกิน ข้างบนหน่อย อ้าว งูก็บอกว่า อ้าว ทำไมล่ะ ลงไปทำไม เพราะว่าตรงนั้นอ่ะมันลึก อ้าว เราก็ลงไปพักผ่อนสิจ๊ะ แล้วงูก็ตอบว่า ไม่ดีกว่า เราจะไปเที่ยวป่าวันนี้เราไม่มีเวลาจะมาช่วยเธอขึ้นจากรูเลยนะ เธอก็นอนอยู่ตรงนั้นแหละ นอนอยู่ในรูนั่นแหละสบายแล้ว แล้วปูก็บอกว่า เออ เราขอให้เธอช่วยแค่นี้ เธอก็ไม่ช่วยเราเนาะ เดี๋ยวเราก็จะหมดความอดทนกับเธอแล้วนะ เจ้างู เจ้างูตัวร้าย แล้วปูก็ใช้ก้ามของมันหนีบเจ้างู หนีบเจ้างู งับเข้าไปทั้งสองก้าม งูก็กำลังจะสิ้นใจ ขณะที่งูจะสิ้นใจ ปูก็พูดว่า ถ้าเจ้ามีนิสัยที่ดีไม่คดโกง ไม่เกเร เหมือนตัวเจ้าที่นอนเหยียดยาวอยู่ตรงนี้ เจ้าคงจะไม่พบจุดจบอย่างนี้หรอก นะเจ้างูตัวร้าย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้คดโกง ย่อมไม่ตระหนักในความผิด แม้กำลังจะเผชิญหน้ากับความตาย อ้าว ตัวละครมีกี่ตัวคะ2ตัวค่ะ ปูปูงู โอเคค่ะ วันนี้คุณครูพบกับคุณครูแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ